ฟันธง สิบสอง ลัคนาราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน เป็นปีที่ลัคนาราศีพฤษภจะหมดหนี้หมดสิน จะเจริญรุ่งโรจน์จากนี้ไปอีก สี่ ปี ที่ผ่านมามีวิกฤตมากมาย กรรมเก่ากระหน่ำซ้ำเติม ดาวเจ้าเรือนการงานถึงทางตัน พระฤหัสบดีเป็นวินาศเหมือนโดดเดี่ยวไม่มีใครช่วย หมดหนทาง แต่ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเปิดจะมีการเปลี่ยนแปลง การงานมีเกณฑ์โดดเด่นสำเร็จต้องเปลี่ยนแปลงถึงจะดี จากที่เคยทำงานกับคนเดิมๆ ให้เปลี่ยนแปลงและหมั่นเรียนรู้ การเงิน สภาพการเงินมีโอกาสร่ำรวย เป็นปีแห่งการหมดหนี้หมดสินหมดภาระ สามารถตั้งตัวได้ และมีเครดิตที่ดี มีรายได้ดี สำเร็จได้ดั่งใจหวัง ความรัก คนที่คบอยู่มีเหตุให้มีอันเป็นไป แปลว่าไม่ใช่คู่แท้ แต่ที่อยู่ได้ประคับประคองกันไป คนมีครอบครัวมีโอกาสมีบุตรสมดังปรารถนา สุขภาพการเจ็บป่วยจะคลายและหายไปสิ้น จะเจอหมอที่ดีให้รีบรักษา จะมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง ควรบูชาพระปางเปิดโลก หลวงพ่อโต หลวงพ่อพุทธชินราช หลวงพ่อโสธร อธิษฐานกับท่าน แล้วจะมีแต่เรื่องดีๆ และควรพกเหรียญเทพราหูทรงครุฑติดตัวไว้จะเป็นการดี